ปลาหมอคางดำปลาปีศาจที่แพร่ระบาดทั่วแม่น้ำแม่กลอง วันนี้ผมจะพาทุกคนลงพื้นที่จริงว่ามีเยอะขนาดไหน วิธีการจับน้องๆต้องจับยังไง แล้วมันสามารถสร้างมูลค่าให้กับชาวบ้านได้หรือไม่ บอกเลยโคตรอร่อยทุกเมนูไปดูกัน
รสชาติเป็นไง สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับช่องแบงค์ปินะฮะตอนนี้ฮะทุกคนเกิดข่าวร้ายครับ หลายคนน่าจะรู้จักปลาหมอคางดำครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ฮะทุกคนพากันหลง อี พี นี้ฮะผมจะพาทุกคนมาหลงที่จังหวัดสมุทรสาครนะฮะหรือที่เขาเรียกว่าจังหวัดที่มีแม่น้ำแม่กลองไหลผ่านเนี่ยซึ่งตอนนี้ฮะทุกคนชาวบ้านนี่ทั่วทั้งแถบเนี่ยเกิดความเดือดร้อนจากเจ้าปลาหมอคางดำนะทุกคน ซึ่งวันนี้เดี๋ยวแบงค์ปีนะจะพาทุกคนไปตามล่ามันกัน แต่ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายเขาหรือว่าอะไร แต่ตอนนี้ผมต้องบอกตามตรงพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเพื่อนพี่น้องชาวไทยของเราที่เป็นชาวประมงหรือทำธุรกิจอะไรเนี่ยกำลังได้รับผลกระทบกับปลาเจ้าตัวนี้อย่างมากนะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ทุกคนฟังว่ามันเกิดขึ้นมานานแล้ว ซึ่งวันนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะมี challenge กับชาวบ้านละแวกนี้ ให้เขาตามจับปลาหมอคางดำมาให้ผม ใครจับได้ปกติเขาคิดกันโลนึงแค่ห้าหกบาท เดี๋ยวผมจะให้เขาโลละหกสิบบาท ช่วยกระตุ้นการอันนี้แต่ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายสัตว์อะไรทั้งสิ้นนะ ทุกคนต้องบอกตามตรงว่าปลาตัวนี้เอเลี่ยนสปีชีส์และตอนนี้มันกระจายแพร่พันธุ์ไปหลายสปีชีส์มาก มาทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่วานิดาฟาร์มนะ เป็นฟาร์มของเพื่อนพี่ตั้มนี่ฮะเจ้าของทำทำอะไรครับพี่ ตกตกปลาอะไรครับพี่
ปลาหมอคางดำพี่
ปลาหมอคางดำเหรอ จริงเหรอ เฮ้ยทุกคนนี่เขากำลังล่าปลาหมอคางดำนะ คือพี่ตกไปทำอะไรอะ
เอาไปทำเหยื่อพี่
เอาไปทำเหยื่อเดี๋ยวผมขอดูเขาจับปลาหมอคางดำที่ผมอยากเห็นหน้ามันเป็นไงโอ้โหมาแล้ว อ๋อเป็นอย่างนี้ อ๋อคางดำก็คือมันจะมีดำๆตรงนี้
ใช่ใช่
แล้วพี่ก็ไปตกปลาเก๋าต่อ อ่า เป็นการต่อยอด เป็นการต่อยอด ขอบคุณครับพี่ ต้องบอกก่อนว่าปลาหมอคางดำเนี่ยไม่มีราคาเลยนะ แต่พี่เขาเอาไปต่อยอดโดยการตกปลาเก๋า เก่งมากไปมาทุกคนตอนนี้ฮะเราก็มาก่อนที่เราจะไปเจอผู้ประสบภัยเนี่ยเราต้องขอลองก่อนว่าปลามันเยอะจริงไหมเนี่ยทุกคนหมอคางดำทั้งนั้นเลยนะตรงนี้ต้องบอกก่อนนะว่าที่นี่ไม่ใช่ฟาร์มเลี้ยงนะแต่เขาเป็นเหมือนบ่อตกปลาแล้วพวกนี้หลุดเข้ามาตามแม่น้ำซึ่งเอาจริงๆมันมีมาหลายปีแล้วแล้วดูดิพวกมันแพร่พันธุ์ไวมากเดี๋ยวผมจะลองตกให้ทุกคนดูเขาบอกว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนแล้วนะพี่เมื่อก่อนมันกินหมดเลยแต่เดี๋ยวนี้เหมือนมันตามข่าวเดี๋ยวนี้เลือกกิน
ได้แล้วว่าเป็นคนดังแล้วเลิกกินได้
เฮ้ยดังดังจริงนี่เดี๋ยวผมลงกลางวงเลยนะดูที่กินไหมไม่มาทุกคนมันฉลาดมากทุกคนดูดินี่เอางี้ดีกว่าพี่เดี๋ยวก่อนเราไปเจอเจ้าของผม challenge เลยอุ้ยเจ้าของมาแล้วอันนี้คือพี่ตุ้ยฮะเขาบอกว่าต้องการขอความช่วยเหลือตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรปลาหมอมันบุกใช่ไหมครับ
มันก็มีนานแล้วล่ะ แต่ว่าเมื่อก่อนนี้มันไม่เยอะขนาดนี้
อ่าแล้ว
อ่าเดี๋ยวนี้มันมาออกลูกออกไข่เต็มเลย
คือมันมันกระทบอะไรกับพี่ไหม
คือก็ลูกลูกปลาลูกกุ้งหายไปคือเมื่อก่อนเมื่อก่อนเราเราเปิดน้ำออกเนี่ยมันจะได้ลูกกุ้งด้วยได้ได้กุ้งได้ปู
เยอะไหมครับ ครับ ครับ อ่ะฮะ
แล้วก็ปลาบางชนิด
ครับ
นะปลาหมอเนี่ยเมื่อก่อนมีเยอะเดี๋ยวนี้หายไปแล้วไม่มีเลย
อ่ะฮะ เพราะไอ้พวกนี้
น่าจะใช่มัน
น่าจะใช่เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูตรงประตูน้ำด้วยเพราะว่าพวกนี้เหมือนเป็นชาวแก๊งอ่ะมันรอเข้าเลยนะพี่แล้วที่นี่มีแบบมือดีนักตกไหม
อืม มีมีมี
สักสองคนเดี๋ยวผมให้เขาสองคนลองแข่งกันตกให้ผมดูหน่อยด้วยเบ็ดใครตกได้ก่อนผมให้ตัวละร้อยจับเวลาโอเคครับพี่ขอบคุณครับ
ต่อ อ่า ครับผม
เดี๋ยวผมขอโปรสองคนพี่พร้อมแข่งกันครับเอาแค่ตัวเดียวนะหนึ่งนาทีใครได้ก่อนร้อยหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูวิธีการล่าแต่ปกติวิธีการตามจับมันจริงๆอ่ะผมบอกเลยแม่งโคตรฉลาดทุกคนมันไม่กินเบ็ดเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยฝูงมันอยู่เต็มเลยนะ โอ้โหมันว่ายผ่านเหยื่อทุกคนมันไม่กินเว้ยมันกินยากเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าพ่อแห่งวานิดาฟาร์มเนี่ยเขาสองคนนี้คือใครตอนนี้เขากำลังเซตอุปกรณ์ก่อนนี่นี่อุปกรณ์เขาเซตอุปกรณ์ตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรโปรลานพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มจับเวลานะพี่ตัวเดียวภายในหนึ่งนาทีใครได้ก่อนเอาไปเลย
พร้อมยัง นาทีเดียวด้วย
นาทีเดียวถ้าพร้อมนะฮะสามสองไปครับเริ่มนี่ทุกคนดูครับเฮ้ยมีการกระติกกระติกนะเนี่ย
โบราณใจเย็นวัดหน้าแหกกันเนี่ย
เออเดี๋ยวผมหลบก่อน <laughs> เดี๋ยวหน้าผมแตกเฮ้ย
เออ
เกือบได้เกือบใจร้อนอ่ะพี่เร็วรีบเปลี่ยนต่อเร็ว
อันนั้นแค่เกือบดวนนี้
เอ้ยเฮ้ย
ดวนนี้
เฮ้ยมาช้าแต่มานะอันนี้ใจร้อนมาหน่อยคนนี้ได้รางวัลหนึ่งร้อยนะครับผมผมให้ทั้งคู่เลยเปล่าผมผมให้ทั้งคู่เลย
ใจร้อนไปหน่อย เมื่อกี้ตั้งใจจะกดกัปตันจริงๆเลยรีบไปหน่อย
อ๋อ อ่ะอ่ะผมให้อีกหนึ่งนาทีแล้วพี่ได้ผมมาให้ด้วยเลยอ่ะผมรอดูแต่เดี๋ยวพี่โอรานเมื่อกี้เขาบอกพลาดเดี๋ยวรอดูฮะรอบนี้เอาได้เหมือนกันนะ
อ้าวมาไงอ่ะ
เอาฝาแป้ง
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าว
อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ไม่ใช่หมอคางดำครับ
ดู เขาตกปลาหมอคางดำอันนี้ปลาแป้นไม่เป็นไรทุกคนฮาฮาปลาเดี๋ยวเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวถึงตาผมเดี๋ยวผมจะไปลองข้างที่พักเพราะว่าที่นี่เขามีที่พักด้วยอากาศเย็นมากเดี๋ยวระหว่างนี้ก็ให้พี่ๆเขาทำงานผมขออีกนิดนึงนะคนนี้เขาไม่ยอม เขาจะใช้ข้าวโชว์เอออันนี้ร้อยเดียวนะพี่
เฮ้ยอันอันนี้ไม่เกี่ยวกับตังค์อันนี้เกี่ยวกับอะไรไม่ไม่ใช่
ศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีตำแหน่ง
อารมณ์ล้วนๆ
อารมณ์
มันจะล้มไม่ได้
ไม่ไม่ทะเลาะนะอะไรครับพี่เกิดอะไรขึ้นเอ้า
ไปแถวไหนอะ
ไปดาวไหน ไปพี่เดี๋ยวนี้ฮะก็เขามีร้านอาหงอาหารอะไรด้วยซึ่งเมื่อกี้นี้ผมดูเขาเหมือนเหมือนเขาขิงกันนะแต่เอาจริงเก่งนะนะปลาพวกนี้มันฉลาดด้วยมันอยู่บริเวณริมบ่อแบบรอบบ่อเลยเดี๋ยวผมพามาดูนี่คือถ้าเมื่อก่อนเรามองอ่ะเราก็มองว่ามันคือปลานิลใช่ป่ะแต่พอผมดูแล้วจริงๆอ่ะมันมีความต่างเว้ยทุกคนมันจะมีสีดำๆบางทีมันไม่ใช่บริเวณคางนะแต่มันเป็นแบบบริเวณหัวอะไรเงี้ยมันจะมีจุดดำๆเขาเรียกว่าปลาหมอคางดำคือแม่งไฮบริดกับปลานิลเดี๋ยวผมพาไปดูเพราะว่านี้พี่เขาไปจับให้ผมมาดูได้ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นปลาที่ฉลาดมากทุกคนปลาพวกนี้เวลามันมีลูกคอกแบบตัวเล็กๆแบบนั้นนะถ้าสมมุติมันรู้สึกไม่ปลอดภัยมันจะดูดลูกมันเข้าปากซึ่งเปอร์เซ็นต์การตายของมันจากปลาใหญ่เนี่ยน้อยมากแล้วมันฉลาดตรงที่ว่ามันอยู่บริเวณตามขอบบ่อปลาใหญ่เนี่ยจะอยู่กลางบ่อเพราะมันอยู่ขอบบ่อปลาใหญ่ไม่ค่อยมามันก็จะไม่ถูกกินขออนุญาตนะครับไม่ได้ตกไม่ได้มีเจตนาฆ่าหรือตกเพื่อเอามันแต่เป็นวิทยาทานแล้วก็ผมจะตีสักสามไม้เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมาเป็นฝูงเลยเว้ยมันไม่กินวะไม่ง่ายนะทุกคนคือแม่งเป็นปลาที่ฉลาดมากมันตกยากมากเปลี่ยนหมายเดี๋ยวตีไกลๆแล้วรอบนี้ โอ้โหมันตกไม่ง่ายทุกคนไม่ง่ายวะไม่ง่ายนี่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 เจอแล้วตัวนึงโอ้โหมันมีการตอดข้าวไว้ทุกคนมันตอดข้าวไว้หลุดจากเบ็ดแล้วมันก็ไปกินข้าวตรงพื้นเอเลี่ยนสปีชีส์ของแท้ไม่ได้ครับไม้สองฮะไหนมาไม้สามนี่ตรงนี้แม่งฉลาดแม่งไม่กินเดี๋ยวไปตรงนู้นก่อนนี่นี่บึ้มบ้ามตรงนี้ไม่กินเลยว่ะ เหนื่อยไวแทนที่จะกินง่ายๆคลิปจะได้จบไวๆ
A few moments later.
กินหน่อยก็ได้นี่เกือบครึ่งชั่วโมงอะผมยังไม่ได้สักตัวตะกล้องจะเป็นลมกันแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการจับแบบจริงๆดีกว่าเพราะว่าผมบอกตามตรงปลาหมอคางดำนี่มันเป็นปลาที่ตกไม่ได้จริงๆมันมันมันฉลาดเกินพี่มีวิธีใหม่ใช่ไหม
มีครับวิธีใหม่ง่ายกว่าวิธีเดิมเยอะเลย
เขาใช้กันทั่วไปไหมฮะ
ใช้ทั่วไปครับตอนนี้ใช้กันแบบว่าหลากหลายใช้กันแบบว่าหลายพื้นที่เลยใช้อย่างนี้เลย
คือใช้อะไรครับ
แหครับ
ตรงนี้มันสามารถเหวี่ยงแหได้กี่จุดพี่
ตอนเหวี่ยงแหเนี่ยเราอาจจะใช้พื้นที่ได้จุดละครั้ง
อ่าใช่ผมจะให้พี่แบบเป่ายิงจูบกันเลยเอ้ยมาแล้วเว้ย
อ่าจุดละครั้ง
เดี๋ยวท้าโปรใหม่
มาดิ อ่าเฮ้ยโหนี่ผมยังไม่ทันถามหาอุปกรณ์เลยมาแล้วของ
แบกมาเลย
เดี๋ยวเราไปดูจุดหลังบ่อดีกว่าเพราะเยอะ
ใช่แต่ ไป อ่าได้ได้โอ้มันมัน standby รออย่างนี้เลยพี่
ใช่มันรอเข้าเลยละ
อ่ะตรงนี้หมายหนึ่งอันนี้เป็นหมายเขาเรียกอะไรทางปล่อยน้ำเข้า
อ่านี่เป็นหมายประตูน้ำหมายหน้าประตูน้ำ
ซึ่งพี่ตุ้ยโดนจากตรงนี้ไปใช่ไหมฮะที่มันเข้าไปในบ่อข้างหลังนี่คือโอ้โหนี่ดู เออดูดูได้ดูได้ผมให้เวลาเตรียมตัวพี่เราจะเดินมูฟก่อนก็ได้แต่ทางนี้ทางนั้นรอบนี้เราจะแข่งกันเป็นที่เอาเป็นโลก็ได้
ถ้างั้นก็ให้เขาก่อนเลย
นี่
แหมกวนแล้วกวนแล้ว
ก่อนเลยให้ก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบ
มามามา
นี่อ่ะเอารอดูเอารอดู
ยอมน้องนะจะชนะน้องตลอด
ว่าที่กัปตัน
เอ้ยไม่บานด้วย
เรียบร้อยเลยพี่อย่างเงี้ยนี่นี่ทุกคนมาดูเฮ้ยมีอยู่มีติดอยู่นะ
มีครับมีมีเพราะว่า
มีติดโอ้โหมันเยอะมากโอ้โหสำหรับผมถือว่าเยอะนะการเหวี่ยงแหแล้วได้ปลาโอ้โหนี่ขนาดไม่บานนี่เอาไปทำอะไรครับพี่
มันหลายตัวแต่ว่า ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยปลากระพงยังกินอยู่ได้ครับแต่ถ้าใหญ่กว่านี้แล้วเขาจะเริ่มจะไม่ค่อยนี่ละ
อ๋อ ว่าช่างโลไม่น่าขึ้นนะนี่มามานับก่อนเอาแต่คางดำเลยฮะนี่ฮะหนึ่งตัวสองตัวสามสี่
ต้องบอกว่า อันนี้หวานนะเห็น
สามสิบพอดีเป๊ะการที่ผมถ่ายแล้วให้ทุกคนดูอย่างเงี้ยให้เห็นถึงอะไรรู้ป่ะนี่แค่เหวี่ยงแหครั้งเดียวแบบไม่กลางด้วยนะ
ใช่ใช่
คือถือว่าถ้าสมมุติการเหวี่ยงแหนี่เรียกว่าผิดพลาดนะใช่ไหมครับพี่
ถือว่าผิดอย่างแรงเลย
ถือว่าผิดพลาดอย่างแรงแต่ได้สามสิบตัวเป็นปลาหมอคางดำแบบเพียวๆนะทุกคนปากมันจะเหมือนแบบเหมือนมันไปกินปลาหมึกมาเป็น mark เนี่ยอยู่ตรงคางอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้พี่อุ้มได้ทั้งหมดสามสิบตัวสำหรับปลาหมอคางดำในการโยนแค่ครั้งเดียวมาแล้วครับท่านผมให้โปเลือกหมายเลยครับว่าโปจะเอาหมายไหนเฮ้ยโอ้โหเขาเหวี่ยงไม่ไม่รอเลยเว้ยโอ้โหเขาใจร้อนจริงนะคนเนี้ยนะเฮ้ยคนนี้ผมบอกเลยท่านน้อยแต่ก็ถือว่าได้ไซส์นะครับโอ้โหเล่นปากน้ำเลยว่ะคุณคิดว่าเกินไหมครับสามสิบ
ครั้งเดียว
ผมว่าได้สองตัวก็เก่งแล้วตอนนี้
เฮ้ยโอ้ยพี่ก็อย่าน้อยใจอย่างนั้นดิพี่โอรานนี่การเหวี่ยงแหครั้งที่สองนะ
หนักยกไม่ขึ้น
นะโอ้ย นี่ เออเอามามามาดูหน่อยอันเนี้ยผมขอไม่ตัดสินผมให้คนดูตัดสินดีกว่าว่าเขาสองคนใครชนะกูไม่กล้าพูดเลยเพราะว่าปลาเขาไม่ใหญ่จริงโอ้จริงๆนี่ตัวหนึ่งเท่ากับของเขาสิบตัวนะ
อ่ะนี่ครับนี่ครับเมื่อกี้ที่ที่บอกว่าเขาอมไข่หรืออมตัวอ่อนไว้ในปากนะครับนี่คือเขาเขาเขาสำลักทิ้งไปแล้วบางส่วน
อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยอ๋อมีอยู่ในปากอีกนี่ครับ
ทอดปลาใหญ่เป็นเรื่องธรรมดาครับแต่ทอดแต่เราเน้นปริมาณไงเราเน้นปริมาณ
อ่ะฮะ อ่าเน้นปริมาณคือต้องบอกเลยใครอยากลองกินนะผมกล้าพูดเลยมาที่วนิดาฟาร์มได้บอกเขาเลยปลาหมอคางดำครับพี่แต่ราคาก็ตัวหนึ่งประมาณสองร้อยนะพี่นะเพราะว่าไม่มีใครเขาทำกันอ่ะเดี๋ยวว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ยี่สิบห้าใช่
อ่ะยกให้เท่ากันไปเลยสามสิบยกให้ชนะไปด้วยยกให้ชนะไปเลย
เฮ้ย คุณแม่วะเฮ้ย ไม่ผมพูดตามตรงเอาจริงๆพี่ทั้งสองคนน่ะโคตรเก่งเลยผมผมนับถือทั้งคู่เลยตอนนี้ที่ผมกำลังอึ้งอยู่อะทำไมมันเยอะขนาดนี้นี่ผมเหวี่ยงสองรอบอะหกสิบตัวครึ่งร้อยอะปลาปลาพวกนี้เป็นปลาที่เขาโดนจับอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วแม่งคือเยอะขนาดนี้แล้วยังไม่รวมในบ่อซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเหวี่ยงหนึ่งรอบให้ทุกคนดูแต่อันนี้คือเอาจริงๆรณรงค์นะทุกคนเอามาลองทำกันถ้าใครแปรรูปให้มันเป็นของอร่อยได้มันก็สามารถทำเป็นอาชีพได้นะเอาเป็นว่าผมไม่กล้าตัดสินแต่ให้ทุกคนดูว่าใครเป็นผู้ชนะอันนี้พี่อุ้มอันนี้พี่โอลานมาตาผมแล้วผมจะไปตรงไหนอะพี่ตรงพี่ว่าตรงไหนดิพี่
ใช่ ใช่
หลังครัวอ่ะเอาพี่อุ้มแนะนำหลังครัวไปไปไปหลังครัวหลังครัวโอ้โหตรงนี้ผมบอกเลยยังไงผมก็แม่งเยอะจริงตรงเนี้ย นี่ถือว่าใช้ได้นะไอ้แบงค์โคตรเก่งอะพี่ตามผมว่าพี่พี่ผมจะไปกับพี่สักทริปแหละผมว่าเราน่าจะได้ของใหญ่ต้องบอกก่อนเจตนาไม่ได้กะทำบาปนะแต่ตอนนี้เอ็นมันกึบกึบกับกับกึบกึบกับกับเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเราต้องทำการแยกกันด้วยนะเพราะว่ากลัวว่าจะไม่ได้แค่ปลาหมอคางดำนะตรงเนี้ย อะไรอะผมก็ปลาสวยอยู่นะนี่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 ดูดูดูอันนี้คือของอร่อยนะทุกคนเดี๋ยวเอาเอาพวกที่ไม่ใช่หมอคางดำลงไปก่อนหกตัวโอ้โหซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องถักฝากทางวันนี้ดาฟาร์มนะครับรังสรรค์เมนูให้ผมได้ไหมพี่ต้มนึ่งทอดผมอยากจะเอามาลอง
ครับผม ได้ได้ครับ แบงค์อันนี้มันเล็กไปนะเดี๋ยวจัดให้ตัวใหญ่ๆเพราะว่าเมื่อเช้านี้ให้ชาวบ้านไปหามาแล้ว
ครับพี่ เหรอมันหาง่ายขนาดนั้นเลย
ตัว มันแล้วมันกลายพันธุ์เลยนะมันกลายเป็นปลาเหมือนคล้ายๆปลานิลปลานิลคางดำอ่ะตัวมันใหญ่ใหญ่มากเลย
อ่ะเดี๋ยวผมดูมาอ้าวอุ้ยมาเร็วอ่ะคนนี้มาเร็ว
ใหญ่มาก
โอ้โหอุ้ยอันนี้ยังไงก็ปลานิลอ๋อนี่ไง
ใช่มันมีคางดำอยู่
ใช่มันมีทางอยู่
โอ้โหถ้าตกทีร้องทั้งบ่อไซส์เนี้ยตัวแม่งใหญ่มากอ่ะเนี่ยคางดำชาร์จไซส์เล็กโอ้โหโอ้ทุกคน
นี่ยังเอามาขังไว้อยู่ในนี้เลย
โอ้เยอะจัดพี่ผมว่ารีบเอาขึ้นมาเหอะเดี๋ยวมันคายลูกเปล่าเดี๋ยวระหว่างนี้เราไปรอดูหน้าตาอาหารกันแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปนั่งพักในห้องเล่นๆแบบนั่งเผื่อแบบได้ปลาใหญ่อะไรเพราะว่าได้ข่าวที่นี่มีตั้งแต่ปูม้า
ปูม้าปูทะเลปลา
ปูทะเลปลาเก๋า
ใช่ปลาเก๋าปลาสากปลากระพงแดงมีแบบ
มีสากด้วยฮะ
สี่สิบชนิดครับในบ่อนี้
โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามีโอกาสอาจจะแบบเดี๋ยวเราจะออกไปดูเขาเรียกอะไรอวนองอวนหอยของพี่เขาด้วยแต่ระหว่างนี้เดี๋ยวพาไปชิมเนื้อของปลาหมอคางดำกันก่อนไปฮะเจอกัน ทุกคนตอนนี้ฮะปลาหมอคางดำของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่คือต้องบอกเลยนะหากินได้นะมากินได้นะที่นี่นะคือต้องบอกเลยว่าทางร้านเขา adapt เมนูให้เอาจริงๆสภาพมันตอนนี้นะลักษณะของเขาเนี่ยเหมือนปลานิลมากๆทุกคนเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ย ปลานิลชัดๆแต่ความแตกต่างของเขาผมดูแล้วเหมือนเนื้อจะน้อยกว่าเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ทุกคนดูเมนูแรกของเรานะคือปลาหมอคางดำทอดน้ำปลาเดี๋ยวลองชิมทุกคนคือต้องบอกเลยว่าพี่เขาทำให้น่ากินมากเดี๋ยวเรามาดูกันนะคือถ้าอร่อยจริงอ่ะผมว่าตัวเนี้ยมันอาจจะเป็นปลาเศรษฐกิจได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่สามารถพูดได้ว่ามันจะเอาไปบริโภคได้ขนาดนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวชิมและรีวิวตามจริงเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าคุณภาพของเนื้อปลาเนี่ยครั้งแรกเหมือนกันที่จะกินแล้วก็ไม่เคยคิดจะกินเหมือนกันมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน องค์รวมดีหนังมันเหนียวเหนียวอ่ะมีมีกลิ่นคาวนิดนึงเดี๋ยวเราลองทอดอีกอันหนึ่งสามรสสามรสนี่ทุกคนผมเจอข้อแตกต่างแล้วคือเนื้อแม่งน้อยไปเนื้อน้อยแต่ก้างเยอะมากเดี๋ยวจะลองกินอันนี้เป็นแบบสามรสนะอันนี้ก็คือมีพริกเครื่องแกงอะไรจะหนักขึ้นอาจจะกลบกลิ่นคาวได้เดี๋ยวลองชิม อร่อยอันนี้อันนี้คือต้องบอกเลยว่ารสชาติอร่อยเดี๋ยวต่อมาเมนูเมนูต้มดูรูปลักษณ์เขาค่อนข้างน่ากินมากๆทำไมต้มแล้วมันดูดีจังเดี๋ยวขอเอาเห็ดออกมาอันนี้หนังเหนียวมากหนังเหมือนปลาบึกเลยอะ แล้วตัวเนื้อก็ก็ก็ไม่ได้แย่เดี๋ยวขอลองชิม อันนี้อร่อยมากคือหนังนี่ผมไม่แน่ใจหนังมันจะคล้ายๆเออเหมือนปลาบึกแหละแต่มันเหนียวกว่าอีกมันมันเหนียวเหนียวแล้วก็อันนี้ต้มเปรี้ยวบ้านๆเลยนะฮะเอาต้มมะขามอ่านี่เดี๋ยวลองทุกคนนี่เขาแล่เนื้อมาอันนี้หม้อนี้นี่น่าจะใช้เนื้อของปลาหมอคางดำเนี่ยน่าจะใช้น่าจะสองสามตัวได้อันนี้เพราะว่าตัวมันตัวใหญ่จริงแต่เนื้อน้อยลักษณะหนังของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเหนียวคือแบบเห็นได้เลยเป็น layer แบบเป็นชั้นๆอ่ะเดี๋ยวผมจะลองชิม ต้องบอกก่อนว่าคุณภาพเนื้อขึ้นอยู่กับน้ำที่มันอยู่ด้วยนะเพราะว่าพวกนี้มันอยู่น้ำมันอยู่ได้หลายน้ำมากๆแล้วผมคิดว่าน้ำจืดน่าจะคาวแต่ด้วยโซนแม่กลองมันจะเป็นน้ำน้ำก่อยซะลักษณะใหญ่อันนี้เมนูน่าจะเด็ดของทางร้านเป็นผัดชา โอเคสรุปเลยปลานี้ไม่ควรเอาไปทอดทอดไม่อร่อยเอางี้ด้วยผมแนะนำถ้าสมมุติใครตามหาจับปลาหมอคางดำอะไรพวกนี้ผมแนะนำอย่าไปทอดเพราะว่าผมว่าการทอดมันไม่ค่อยอร่อยเพราะดู position น้องก้างอะไรน้องมันค่อนข้างเยอะแต่ถ้าสมมุติเอาไปต้มเอาไปทำผัดชาเอาไปนึ่งซีอิ๊วอะไรพวกนี้ถือว่าอร่อยมากเมื่อกี้ผมเห็นมีแก๊งแก๊งเด็กๆอยู่ข้างนอกแล้วมันตะโกนเรียกผมจากฝั่งนู้นเดี๋ยวผมจะไปลองเรียกให้น้องๆอ่ะมาลองชิมกันว่ามันอร่อยขนาดไหนมาโอเคครับทุกคนตอนนี้นะก็ถึงคราวที่แบบเมื่อกี้นี้มีการประเมินแล้วแล้วพี่ๆที่เขามาตกกับเราเขาก็เคยกินกันไปหมดแล้วแต่ทีนี้มีน้องๆ เอฟ ซี ผมนะยืนอยู่ตรงนู้นดูดิ มานี่ให้หมดเลย มีของให้กิน <laughs> มาแล้วครับเดี๋ยวผมจะให้น้องๆแถวเนี้ยชิมเองด้วยสองคนมาเลย เออไปมาเดี๋ยววันนี้พี่จะให้พวกเรากินปลาระวังก้างกันด้วยนะคะแต่พี่ยังไม่บอกว่าปลาอะไรโอเคอ่ะพี่ไม่รู้ว่ามันจะพอสำหรับพวกเราไหมก็แบ่งกันกินคนละนิดคนละหน่อยเดี๋ยวพี่จะให้ตัวเล็กเลือกกินนะหนึ่งอยากจะกินทุกเมนูเลยไหมหรือเมนูเดียวก็พอแล้ว โอเคตัวเล็กมีในใจยัง มีแล้วใช่ไหมบอกว่ารสชาติมันเป็นไงโอเคไหมเริ่มนะทุกคนเดี๋ยวจะให้ตัวเล็กกินเอาอันนี้ก่อนพี่มาเอาพี่ป้อนเลย รสชาติเป็นไงคะเอาจริงๆเอาจริงๆหนูหนูพูดรสชาติมันเป็นไง อร่อยจริงนะอ่าอร่อยเห็นนะอยากกินเมนูไหนคะจิ้มเลย อันไหนดีอันนี้เหมือนกันนะคะพี่ป้อนด้วยอ่ะ เป็นไง
อร่อย
อร่อยแต่หน้านิ่งนะอ่าโอเค
อร่อย อร่อยมากค่ะ อร่อย อร่อยครับ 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 เค็มครับ
เค็มครับนี่นะผมบอกเลยนะว่าไม่มีการเตรียมอะไรทั้งสิ้นจากที่ทุกคนกินตอนแรกคิดว่ามันคือปลาอะไรกระพงปลานิลปลานิล แล้วตอนนี้เราได้ดูข่าวกันไหมตอนนี้ปลาอะไรกำลังแพร่ระบาดอยู่ ถ้าเรารู้ว่าเป็นปลาหมอคางดำตั้งแต่แรกเราจะกินปะ
ไม่กินนะครับ
กินมีใครใครไม่กินไหนใครไม่กินยกมือ แล้วพอกินแล้วรู้สึกยังไงปลาเนี่ย
อร่อยมาก
พี่จะบอกให้อันนี้คือปลาหมอคางดำ ขอบคุณตัวเล็กทุกคนมากนะไม่มีใครโดนกั้งตำคอนะล่าปลาหมอคางดำโว้ โอเคโอเคพี่ขอบคุณทุกคนมากนะไปเดี๋ยวเราขึ้นเรือโอเคฮะมาไปดูหอยกันว่ามันได้รับผลกระทบจากเจ้าปลาหมอคางดำไหมเออเราไปกับเจ้าของฟาร์ม
อ่า
ไปเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวพาไปดูเพราะว่านี่พี่เขาจริงๆพี่ตุ้ยเนี่ยเขาทำทั้งฟาร์มปลาฟาร์มหอยนะเจ็บสุดนี่พี่ว่าพี่โดนจากมันนี่พี่มันทำพี่เสียหายไปหลายตังค์
โอ้เยอะครับเยอะประเมินค่าไม่ได้ดีกว่าเพราะลูกปูลูกปูม้าเนี่ยไข่ทิ้งเป็นแสนแสนฟองก็มาหายหมดเลยอ่ะ
อันนี้หอยประมาณกี่เดือนครับ
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
ไหนไหนผมขอดูหน่อยผมอยากเห็นแบบเจ็ดเดือนหน่อยพี่มันเป็นไงอันนี้ก็จะโดนผลกระทบจากเจ้าปลาหมอคางดำเขาเรียกว่าอาจจะไม่โดนดีกว่าเพราะว่ามันเป็นหอยนะเปลือกมันแข็งมันอาจจะไม่กินแต่ที่พี่เขาโดนแน่ๆก็คือตัวทำเงินเลยก็คือพวกปูม้าปูม้าปูดำลูกปลากุ้งก็โดนใช่ไหมโอ้มันเลือกกินนะมันฉลาดเนาะมันกินแต่ของแพงๆอุ้ยมีหนอนด้วยมีหนอนด้วยนี่ ใช่ป่ะพี่มันคือหนอนป่ะนี่ที่เขาเรียกว่าเพียงหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ร้อย
โลละพันสอง
แม่งน่าเกลียดดีว่ะเรามาดูหอยกันดีกว่าอันนี้กินดิบไม่ได้นะพี่เนาะ
ไม่ได้
อ๋อ
ไม่เอานะอันตรายนะหวานหวานอันนี้ไม่ได้นะโอ้โห โอ้โหนี่ใหญ่นะเนี่ยทุกคนบาพี่แกะแค่นี้แหละโอ้ขอบคุณมากเลยพี่วันนี้ได้เจอพี่ตุ้ยนะก็ connection ผ่านสาระตั้มก็ต้องขอบคุณพี่ตั้มด้วยเฮ้ยมาแล้วเอ้ยเพิ่งเคยเห็นแบบใกล้ๆอ๋อนี่เป็นแบบถ่วง
เกี่ยวคอมาเลย
อุ้ยผมว่าตรงนี้น่าจะปลาน่าจะมีนะกระชัง
มีมี
พี่ผมอยากรู้ไอ้หอยนางรมเนี่ยเวลาตอนพี่เอามาเอามาเป็นตัว
ไม่ใช่มันเป็นพวงมาเป็นมันเป็นพวงเล็กๆอ่ะเล็กๆเล็กๆแล้วมันก็มาเชื่อมติดว่าค่อยอย่างนี้มันก็ติดกันเอง
ครับ อ๋อ
แต่ทีเนี้ยเราจะเป็นแง่ยังไง
เฮ้ยไม่ต้องพี่ผมว่าขึ้นฝั่งดีกว่า
ไม่ไว้ขึ้นขึ้นฝั่งขึ้นฝั่งมา
เดี๋ยวไข่มันจะรับประทานกันเอาตอนนี้เดี๋ยวเราไปค่อยไปแงะดีกว่าไปทุกคนขึ้นฝั่งแล้ววันนี้พี่ผมขอบคุณพี่ตุ้ย
ไม่รู้ว่ามาจาก ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
มากๆขอบคุณพี่โอราน
ครับผม
ที่แบบพาผมมา
ผล
มาลุยอะไรอย่างนี้สนุกมากเลยแล้วก็ทำให้เห็นถึงเขาเรียกว่าอะไรผู้ประสบภัยจริงๆน่ะก็ได้รู้เลยไงว่าอ๋อมันส่งผลกระทบยังไงก็มาล่อปูมาพี่เขาซะแบบสั่งมาหมื่นตัวเหลือ สองพัน ไงทุกคนก็คิดเอาแล้วกันสภาพซึ่งโดยปกติมันก็มีรอดมีตายอยู่แล้วแต่อันนี้มันโดนกินถ้าใครอยากจะหาปลาหมอคางดำหรือว่าเห็นหนึ่งผลกระทบมาเลยหาเมนูแปลกๆก็สามารถพิมพ์บอกกันได้พิมพ์บอกกันได้พิมพ์บอกกันได้นะทุกคนเออ
มึงลุกมึงลุกไม่บอก
<laughs> สามารถสามารถพิมพ์บอกกันได้ว่าแบบอยากจะทำเมนูอะไรกัน แล้วใครที่ตามหาหรืออยากจะมาลองชิม ปกติพี่ไม่มีใช่ไหม แต่ถ้าเขาบอกพี่มาจากแบงค์ปิ
ไม่มี อ่ะเดี๋ยวเอาให้
ตัวเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบ
โอเคร้อยห้าสิบนะทุกคนถือว่าถูกมากเพราะเครื่องแกงอะไรทำถึงแนะนำเมนูนึ่งซีอิ๊วฝากไว้ด้วยร้านพี่เขาอาหารอร่อยมาก แล้วก็ขอบคุณพี่สาระตั้มนะ อุตส่าห์พามาเจอ connection ดีๆอย่างนี้ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม ถ้าไม่ชอบกดไม่ชอบมา แล้วเจอนะ อี พี หน้าเจอกันครับ
She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk. She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk. Girl, do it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 . Girl, do it.